เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเจ้า Legand สองร้อย นะครับ จากค่าย GPX นะครับ หลังจากออกรถมาได้ สาม วัน สาม วันก็ซัดไปเลย สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เขาบอกว่าต้อง เอ่อ อยู่ในช่วง run-in ก่อน พัน กิโลแรกนะครับ ถึงจะอัดได้อะไรผมไม่สนใจนะครับ พันกิโลแรกผมต้องรู้แล้วครับว่ามันเสียตรงไหนบ้างนะครับ มีอะไรหลวม มีอะไรข้อได้ข้อเสียบ้างจะได้เข้าเคลมทันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ออกรถใหม่อย่างผมนะครับ ออกใหม่เลย โสดๆเซ็งๆเลยนะครับ ความรู้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ก็อย่างอื่นก็ต้องก่อนออกก็แน่นอนนะครับ เรา เราก็ต้องไปศึกษาตามเพจต่างๆนะฮะ ตามพันทิปว่ามันเป็นยังไง มันมีข้อดีข้อเสียตรงไหน ต้องปรับแต่งปรับปรุงอะไรบ้าง ข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็จะมาประสบการณ์ ประสบการณ์จาก สามร้อย กิโลแรก ก็เจออะไรบ้างนะครับ เอาแบบ ตรงๆเต็มๆเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ออกมาปุ๊บนะฮะ ผมออกปุ๊บก็ซัดเลยครับ เอาขึ้นกระบะรถกลับมาบ้านได้ก็สตาร์ทเครื่องครับ จากนั้นครับ อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ ที่ต้องทำเลยก็ ไปเห็นมาในเพจว่าซื้อรถครั้งแรกเช็คน็อตครับ เช็คครั้งแรกนะฮะ ก็พวกน็อตพวกนี้ครับ พวกน็อตเครื่องพวกนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยพวกนี้นะ ก็ไล่ขันให้หมดซะนะฮะ ก็จริงๆครับ เพราะว่าน็อตมันจะไขไม่ค่อยหลวมนะฮะ บางทีผมก็มาไล่ครับ สัมผัสแรกที่เอา ที่อาจจะขันครั้งแรกโหมันไม่มีความตึงมือเลยครับ ขันปุ๊บก็ต้องย้ำมันเข้าไป ย้ำมันแน่นๆให้มันให้มันแน่นๆเข้าไว้นะฮะ โอเคครับ โอเค ก็อย่างแรกก็ขันให้มันแน่นๆนะฮะ ก็ขับ ถ้า <laughs> ถามว่าขับมันไหมนี่โห เรียกว่าโอเคนะครับ มันติดมือครับ ตั้งแต่เกียร์หนึ่งยันหกนี่คือแบบติดมือปุ๊ดปาร์ตนะครับ รอบเริ่มนี่มาเร็วสะใจดีครับ เสียงท่อ เสียงท่อนิ่มๆครับ หรูๆเรียบๆหน่อยนะฮะ ไม่บุบบุบบุบไม่ตบบ้าก็พอจะเป็นลูกๆอยู่บ้างนะฮะ ก็พอจะเพาะบ้าง อ่ะ เข้าประเด็นเลย อย่างแรกนะครับ ได้รถมาปุ๊บ เช็คน็อตใช่ไหมฮะ เช็คน็อตนะครับ เช็คน็อตทุกตัวครับ เอาไขควงประแจเช็คน็อตทุกตัวครับ ย้ำๆให้แน่นๆตึงๆนะฮะ ดูน็อตแต่ตัวว่าหลวมหรือเปล่านะฮะ เช็คให้หมดทุกอย่างนะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สอง ผมขับได้ร้อยกิโลแรก <coughs> ที่ต้องเช็คนะฮะ ร้อยกิโลแรก เจ้าตัวนี้ครับ ผมไปติดตั้งตัวนี้มาฮะ ตัวดันโซ่ครับ อ่า ที่ดันโซ่ฮะ ที่ดันโซ่จากศูนย์เขานะครับ ก็คือไอ้โซ่ที่ติดมากับรถเนี่ย ผมเล่นเลย มัน มันยืดอ่ะ ผมก็ตามดูในเพจอะไร โซ่มันยืดแน่นอนนะฮะ เขาก็แนะนำให้เปลี่ยน บางคนก็แนะนำให้ใส่ตัวดันโซ่ ผมก็เอ๊ะ ก็ใส่ดูสเตอร์ สเตอร์หลังมันใหญ่อะเนาะ มันใหญ่แล้วคราวนี้ ปัญหาคือพอมันยืดปุ๊บ พอมันยืดเสร็จแล้วมันจะมีขาตั้งคู่ครับนี่เอาเอาเอาขาตั้งคู่ปุ๊บสปริงมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดี ฮะพอโซ่มันยืดเวลาตอนเข้าเกียร์กำคลัตช์โซ่มันจะหย่อนใช่ไหมมันก็จะไปขูดกับสปริงขาตั้งคู่อ่าโซ่แล้วก็จะอยู่การใช้งานก็จะน้อยลงเสียงก็จะดังก็ใส่ตัวนี้ไปจบครับ เรื่องโซ่จบแน่นอนนะฮะถ้าอยากมั่นใจก็ไปเปลี่ยนโซ่ซะนะฮะเปลี่ยนโซ่ของดีๆมาใส่ซะแต่นี่ก็โอเคแล้วครับผม เป็นคนขับไม่เร็วนะฮะขับก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึง แปดสิบประมาณเนี้ยแปดสิบเก้าสิบไม่เกินเนี้ยครับไม่รู้จะขับเร็วไปไหน เดี๋ยวสาวๆมองไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่ต้องเร็วมากโอเค นั่นคืออย่างที่สองนะฮะเช็คน็อต นะเช็คน็อตเสร็จแล้วก็โอเค โซ่ เช็คโซ่นะครับเรียบร้อยนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมาครับเรื่องระบบไฟต่างๆระบบไฟในรถต่างๆนะครับก็ตรวจเช็คว่ามันเขาเสียบแน่นไหมนะครับสวงสวิตช์เสียบไปโอเคไหมแน่นไหมนะครับ ก็ดูครับแกะข้างในแกะแบตดูว่าแบตเขาใส่มาให้เราดีไหมนะครับอยู่ตรงล็อกตรงวาล์วหรือเปล่าปลั๊กเบิร์กต่างๆนู่นนี่นั่นก็เช็คหมดนะฮะ เสียบเอามือขยับขยับเสียบเสียบดันดันให้มันแน่นๆเข้าไว้นะครับโอเค อย่างที่สอง เขาออกรถมาใหม่ๆโอ้โหผมเหวอเลยตอนแรกออกรถมาใหม่ๆโอ้โหขับได้ประมาณร้อยกิโลแรกๆโอ้โหกลิ่นเครื่องมาเลยครับ กลิ่นเหม็นเหมือนแบบยางมะตอยมันเหมือนน้ำมันเครื่องมันระเหยออกมาโหแม่งเป็นไรไหมเนี่ยตกใจ นะฮะก็ขับไปสักพักก็เปิดดูมันเป็นกลิ่นพวกพวกสีพวกอะไรของตัวเครื่องพวกนี้ครับมันก็จะมีกลิ่นระเหยออกมา ก็ขับไปสัก เกือบสองร้อยโลกลิ่นก็หายไปครับกลิ่นก็หายไปโอเคคราวนี้ปัญหาที่สองที่เจอคือ เกียร์เข้ายากหน่อยครับ เกียร์เข้ายากคือปุ๊บมันจะไม่เมื่อยเกียร์คราวนี้ครับมันอยู่ตรงนี้ครับเกียร์ ก็อ่ะอย่างที่แหละเนี่ยน็อตอย่างแรกโซ่อย่างสองอันนี้ก็อย่างที่สาม อย่างที่สามคือเกียร์ครับมันจะมีตัวปรับตรงนี้ครับนี่มีน็อตตรงนี้สองตัวครับคลายน็อตตรงนี้ออกแล้วหมุนตัวช่วงนี้ครับหมุนหมุนมันหมุนปุ๊บเกียร์มันจะปรับระดับสูงต่ำลงมาเราก็กะเอานะครับกะเอาให้มันพอตีนเราเข้าง่ายๆนะฮะคราวนี้ดูตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเหยียบเนี่ยฮะไอ้ตรงนี้มันจะเลื่อนไปข้างหลังระวังมันจะไปชนคันไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงขาตั้งนะฮะดูด้วยนะครับโอเคก็ปรับปรับให้มันเข้ากับไซระของเราเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ผมว่าสำคัญมากเลยนะฮะทางช่างเขาบอกว่าให้รอก่อนรอ run-in สักเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกพันกิโลแรกให้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอาของดีๆเลยน้องเขาบอกเงี้ย ผมก็ขับไปโอ้โหแม่งรู้สึกว่ามัน เครื่องมันร้อนเร็ว เครื่องมันร้อนเร็วแล้วก็เกียร์เข้าฝืดๆสักหน่อยนะฮะเครื่องมีเสียงแต๊ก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 ไม่ไม่ไม่ค่อยสนอหูเลยเอ้า เปลี่ยนแม่งเลยครับ จัดเลยฮะน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนไปขวดละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะของโมโตอะไรสักอย่างเนี่ยของแป๊บโซโมโตนั่นนะครับ เปลี่ยนปุ๊บโอ้โหเห็นกับตาครับเครื่องนิ่มขึ้นเยอะครับ เครื่องนิ่มปุ๊บอาการเครื่องร้อนลดลงครับโอ้โหใช้ได้เลยนะครับจบเลยเกียร์เข้าง่ายลื่นขึ้นเยอะนะครับเครื่องมีกำลังขึ้นเยอะครับโอ้โหใช้ได้นะฮะก็ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแน่นอนไม่ต้องรอพันกิโลครับผมสามร้อยโลผมเปลี่ยนปุ๊บความแตกต่างมาครับรู้สึกได้เลยครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีๆอย่างที่ต่อไปครับอย่างต่อไปฮะ น้ำมันครับคุณต้องเข้าใจกันว่ารถเรามันเป็นรถคาบู นะฮะน้ำมันมันมีอิทธิพลกับ คาบูกับเครื่องมากที่สุดนะฮะผมแนะนำครับเบนซินเก้าสิบเอ็ดเพียวๆครับไม่ต้องไป save ตังค์ไม่ต้องไปประหยัดครับ เออแพงกว่า ห้าสิบหกสิบ บาทช่างมันครับคุ้มกว่ากันเยอะรักษาเครื่องได้ดีกว่ากันเยอะนะครับ เออโอเคผมใส่เบนซินตลอดเต็มถังตลอดนะครับ อ่า เต็มถังตลอดต่อไปมีอะไรอีกอะที่ออกมาใหม่ๆ กระจกไปแฮนด์ตรงนี้นะครับผม ไม่เคยคุ้นเคยกับมันสักทีนะฮะก็ ก็แรกๆก็จะไม่ค่อยคุ้นนะฮะแรกไม่ค่อยคุ้นรู้สึกว่ามันจะเวลาขับขับที่ความเร็วตั้งแต่ ตั้งแต่หกสิบขึ้นไปนี่เริ่มภาพเริ่มสั่นละในกระจกนี่มองอะไรไม่ค่อยเห็นละนะครับว่าว่าสั่นๆเบลอๆละมองอะไรไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ มันทรงเนี้ยสไตล์เนี้ยก็หันหัวหันหน้าเอาไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ดูเอา นะฮะต่อไป ปัญหาที่เจอครับ ปัญหาที่เจอผมล้างรถโอ้โหด้วยความที่ผมไม่เคยขับรถอะไรอย่างนี้มาก่อนที่มันเปื่อยๆอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับล้างรถปุ๊บโอ้โหก็ล้างนะครับฉีดเต็มที่ครับล้างซุกซอกทุกมุมออกให้หมดนะฮะ ปั้นเวรกรรมครับซวยครับแต่ก็ดีครับที่เจอปัญหาครับ ตัวนี้ตัว stop คลัตช์อะไรพวกนี้ตัวสวิตช์ตรงนี้ครับตัวนี้ครับ ผมล้างครับแล้วเผอิญน้ำมันเข้าไปขังอยู่ข้างในครับโอ้โหตายห่าแล้วทำไงดีวะ น้ำขังปุ๊บเวลากดมันจะไม่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไงฮะไฟท้ายจะไม่ทำงานครับมันหนืดครับวิธีแก้ผมก็ถอดมันออกมา สะบัดน้ำทิ้งครับแค่นั้นแหละฮะจบครับเหมือนเดิม นะฮะก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะเบรกเบิกใช้ได้เหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรอีกที่ต้องเน้นนะฮะคือยางต่อไปยางยางตัวนี้เขาบอกมาแล้วครับว่าเอ่อเป็นยางวินเทจอะไรของเขาเนี่ยฮะเป็นยางฟันเลื่อยนะฮะไม่เหมาะแก่การขับด้วยความเร็วเกินหก เก้า เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็โอเคครับถือว่าใช่ตามที่เขาบอกนะฮะเพราะว่ามัน ถ้าถามว่าเกาะถนนไหมก็ไม่ถ้าเข้าโค้งเบนๆโค้งเลย เนี่ยโค้งเต็มๆเลยไม่ไหวแล้วครับต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถวินเทจนะฮะมันเป็นรถ โชว์รถขับเพลินๆชิวๆไม่ได้ทำมันยางมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำความเร็วอะไรขนาดนั้นนะฮะผมขับ หนึ่งถึงเก้า เก้าสิบ ก็โอเคครับถ้าเข้าโค้งไม่หนักมากไม่เอียงตัวมากมีการเชนเกียร์ช่วยสักหน่อยก็ถือว่าได้ครับ โอเค ก็สุดยอดครับเข้าโค้งก็มันดีนะฮะมันดีอย่างต่อไปจะถามว่ามีอะไรอีกไหมนะครับที่ต้อง คอยคอยดูมัน ช่างเขาบอกว่าน้ำจะเข้าเรือนไมล์ ผมก็โอ้โหมันถ้าเข้าเรือนไมล์จริงมันต้องเข้าแน่ๆผมดูตามเพจแล้วซัดเลยครับตอนนั้นผมล้างรถผมฉีดเลยครับ ฉีดอัดเข้าไปทุกซอกทุกมุมครับ ดูที่มันจะเข้าไหมฮะไม่เข้าครับ ไม่มีเข้านะครับไม่เข้าครับผมฉีดอัดเข้าไปเนี่ยตรงเรือนไมล์เนี่ยหาที่มันจะเข้าถ้ามันเข้าก็คือผมเอาไปเคลมเลย นะมันไม่เข้าครับไม่เข้าก็ยังไม่เคลม แต่ต้องเขาติ๊กก็ว่าโอ้โหศูนย์บริการเขาโอเคนะฮะ โทรแจ้งก่อนว่าอาการรถเป็นไงบ้างก็ไปคือก็เปลี่ยนเลยนะครับไอ้ตรงโซ่นะฮะผมแจ้งที่เขาก็เตรียมของอะไรเปลี่ยนให้ผมเลยนะครับโอเคน้ำไม่เข้านะครับ อ่ะ แต่ไอ้เข้าเข้าคือสวิตช์ตรงนี้นะครับที่เข้านะครับมีอะไรอีกนะดูก่อนนะครับที่พอจะมีปัญหา เอ่อ ปัญหาที่ผมเจอแหละครับก็จะมีประมาณนี้ครับมีน็อตมีโซ่นะฮะแล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้น้ำเข้าไปขังนะครับแล้วก็เวลาล้างนะครับต้องระวังดีๆไปฉีดมั่วทั่วนะครับ มันจะมีแบตมีอะไรอยู่ข้างในฉีดเข้าไปน้ำขัง แนะนำคือพอล้างเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปขับมันครับรอให้มันสะเด็ดน้ำเช็ดให้มันดีๆก่อนให้แห้งๆนะฮะให้เวลากับมันสักหน่อยนะครับเช็ดให้แห้งเก็บรายละเอียดพวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟข้อต่อเนี่ยเอาน้ำออกให้หมดนะฮะก่อนที่สตาร์ทไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะช็อตนะฮะ ไฟมันช็อตแล้วรถเครื่องก็จะไม่มีกำลังก็จะตกก็ นู่นนี่นั่นก็จะพังอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคเอาที่เจอต่อไปนึกออกพอดีครับเรือนไมล์เรือนไมล์เรือนไมล์กุญแจไม่ได้เอามานะครับเรือนไมล์คือไอ้ไอ้ไอ้เข็มวัดรอบตัวนี้ครับเหมือนมันไม่นิ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะปัญหาอะไรแต่แต่เล็งไว้ละผม ผมจะเปลี่ยนหัวเทียนกับแบตใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันมันเกี่ยวจากอะไรมันมันขึ้นมันไม่ใช่ว่าไม่มันไม่ค่อยนิ่งอะฮะมันจะกระดิกกระดิกขึ้นขึ้นลงลงหน่อยมันมันไม่นิ่งอะเนาะ เออไม่เหมือนเกรถ ทั่วๆไปผมเคยขับมานะครับไม่ค่อยนิ่ง มีอะไรอีกนะปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ไล่ดูตามตามรอยเชื่อมต่างๆนะครับเทคนิคก่อนออกจากรถนะฮะก่อนออกเอารถออกจากศูนย์ตอนเราเลือกรถนะครับถ้ามีให้เลือกนะฮะเราไล่ดูตามรอยเชื่อมต่างๆว่าเขาเชื่อมเป็นรอยเกล็ดปลาสวยหรูหรือเปล่านะครับมีสะเก็ดสะเกิดเชื่อมติดไหมนะฮะเอาที่เนียนที่สุดนะครับ เลือกเอาที่เนียนที่สุด โอเค ก็มีปัญหาอะไรครับ อืมนึกก่อนนะเจออะไรอีก โซ่โซ่ยืดไปแล้วเนาะใส่ที่ดันโซ่นะครับ น็อตหลวมล้างน้ำต้องระวัง เติมน้ำมันเติมแต่เก้าสิบเอ็ดนะฮะ เจออะไรอีกตอนนี้ยังไม่เจออะไรครับสามร้อยกิโลเต็มๆอ่ะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะอย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอาของดีเลยครับสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนะฮะเอาของดีผมเปลี่ยนของโมโตไป โซ่ไปแซ่อะไรนะจำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ดีครับนิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเคคราวนี้ครับ มารีวิวเทคนิคสักหน่อยดูน้อยๆนิดหน่อยนะฮะอย่างแรกนะครับ ก็หน้าปัดกุญแจไม่ได้เอามาหน้าปัดนี้โอเคครับทำงานได้สุดยอดมาก มันจะมีระบบไฟเปิดเปิดปิดไฟหรี่โอ้โหเด็ดครับตรงนี้เจ๋งมากนะฮะเอ่อเปิดปิดก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ก็จะมีไฟหรี่ตรงนี้ไฟหน้าเท่มากครับ สุดยอดเลยจบๆเลยนะฮะ อารมณ์ตอนขับนี่แค่มาเต็มๆนะครับ อารมณ์นี่มาเต็มๆเลยสนุกมากเท่มากรู้สึกหล่อเลยคอมปึ๊บรู้สึกหล่อเลย การสตาร์ทนะครับอ่ะคราวนี้ครับสตาร์ท สตาร์ทระบบการสตาร์ท สตาร์ทติดสตาร์ทปุ่มนี้ จึ๊กเดียวติดครับ กดแค่วิเดียวปาบรถสตาร์ทติด สบายมาก ระบบสตาร์ทดีมาก เขาบอกว่าเฮ้ย รถแบบนี้ถ้าเกิดว่าเก็บไว้ อากาศเย็นๆตอนเช้าๆสตาร์ทไม่ติด ผมตื่นเช้ามาผมซัดเลยครับตื่นมาหกโมงเช้าอากาศเย็นๆเลยเครื่องเย็นๆเลยฮะ บิดกุญแจปุ๊บสตาร์ทปั๊ม ตับเดียวติดครับ ไม่ดับเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ สตาร์ทโอเคนะครับ เครื่องรอบผมตั้งไว้ที่ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รอบนะฮะ ตั้งยังไงก็ขับให้เครื่องร้อนๆให้เครื่องมันอุ่นๆนะฮะ แล้วก็ปรับตัวนี้ครับ นี่ฮะ ทิ้งเกียร์ว่างไว้ก็ปรับตัวนี้ หมุนเข้าหมุนลงตรงนี้นะครับ ให้เครื่องมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็โอเคนะครับ เครื่องไม่เร่งเกินไม่อะไรเกินนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นการปรับ ปรับคลัตช์นะฮะ ให้เข้ากับมือเรานะครับ ว่าเราจะเข้าเกียร์ได้ประมาณไหน ปล่อยคลัตช์ประมาณไหน เลี้ยงคลัตช์ประมาณไหนนะฮะ ก็โอเคก็ทำประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกเอ่ย ดิสเรื่องดิสอ่าเรื่องดิส แรกๆออกมามันจะฝืดๆหน่อยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยล้อจะฝืดๆหน่อย แต่นี้ไม่ฝืดละตัวนี้ได้แล้วนะครับ ฝืดๆหน่อยเพราะว่ามัน จานดิสมันยังจับไม่ค่อยได้นะครับ ขับๆไปซะน่าจะลื่นเอาไว้ก็โอเคละลื่นละนะครับ จากสองสามร้อยกิโลก็ถือว่าลดลื่นละแรกๆคือเอารถมาปุ๊บลองเข็นมันฝืดเลยอ่ะมันไม่ค่อยไปเลยอ่ะ นะฮะมันมันมันดูดจานเกินไปมันแน่นเกินไปไงมันยังไม่ลงเข้าเข้าที่เข้ารอยนะฮะตอนนี้โอเคแล้วปกติแล้วครับเข็นรถเลื่อนรถได้ปกติล้อหมุนลื่นไหลได้ปกติ นะครับมีอะไรอีก ที่เจอมา ก็ส่วนมากก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับผมเจอก็ดักปัญหาไว้หมดแล้วนะครับไม่ปัญหาใหญ่อะไรนะฮะ ที่หลักๆที่ต้องเจอก็เนี่ยครับเวลาล้างรถนะฮะน็อตเช็คน็อตตอนซื้อมานะครับขันให้แน่นนะฮะเติมเบนซินนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ดันโซ่นะครับหรือใครจะไม่ใส่ที่ดันโซ่ก็ได้นะครับคุณก็ไปซื้อโซ่ดีๆใส่นะฮะ ในเพจเห็นแนะนำว่าถูกๆดีๆก็จะมีตาพระอาทิตย์อะไรนี่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกผมก็ใช้ของปกตินี่แหละใช้ของเขาที่ติดมานั่นแหละนะครับ โอเคนะฮะใช้ได้ครับขับสนุกครับ นะฮะปัญหาไม่จุจี้จุกจิกได้อารมณ์ครับซ่อมนิดซ่อมหน่อยได้อารมณ์ custom ได้ <laughs> อารมณ์ custom นิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเบาะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างกับมันเลยนะครับคือมาก็ลองเพียวๆเลยนะครับ โอเค ไฟตุ่งไฟต่ำสุดยอดครับขับตอนกลางคืน เห็นชัดแน่นอนครับขับตอนกลางคืนรถตกหลุมรถวิ่งไกลไฟไม่กระดิกนะครับไฟไม่สั่นไฟหน้าก็นิ่งเหมือนเดิมครับปกติตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไฟกลมแบบเนี้ยถ้าขับมันต้องกัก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 ต้องสั่นสั่นสั่นแน่ๆเลยไม่ใช่สั่นนะฮะโอเคครับนิ่มโชกเชิกทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับสวยหรูเลย ไม่อ่อนไม่แข็งเกินนะฮะโอเคเลย นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วย เอา โทรมาโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวเต็มๆให้นี้เอาสภาพการใช้งานไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นใคร